Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2025 วันที่ 262 ปฏิเสธที่จะติดบ่วงในอดีตของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 108 ข้อที่ 6 ถึง 13 พระธรรมอิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 24 ถึงบทที่ 46 ข้อที่ 13 พระธรรมกาลาเทีย บทที่ 4 ข้อที่ 21 ถึงบทที่ 5 ข้อที่ 6 จอห์นเวสลีย์เป็นชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครคอยชี้ทาง หรือผลักดันให้ก้าวสู่เวทีการเมือง หรือวงการกฎหมาย เขาเองก็ไม่ได้สนใจชีวิตทหาร และไม่มีความใฝ่ฝันจะเป็นหมอ ด้วยเหตุนี้อาชีพเดียวที่ดูเหมาะสมที่สุดในยุคนั้นสำหรับเขา ก็คือการถวายตัวเป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรแห่งอังกฤษ จอห์นพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของพระเจ้า โดยการรักษาธรรมบัญญัติทั้งภายนอกและภายใน เขาตื่นแต่เช้าเพื่ออธิษฐาน ควบคุมตนเองอย่างเข้มงวด พยายามแสวงหาการยกโทษบาปและสันติสุข แต่ยิ่งพยายามมากขึ้นเท่าไร เขากลับยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ภายใต้แอกอันหนักอึ้ง กระทั่งเวลา 20:45 น.ของวันที่ 24 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1738 จอห์นเวสลีย์ได้ยินชายคนหนึ่งอ่านหนังสือของมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปศาสนาคนสำคัญ ขณะที่เขากำลังอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าทรงกระทำในจิตใจมนุษย์ โดยผ่านความเชื่อในพระคริสต์ จอห์นเล่าว่า ผมรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างประหลาด รู้สึกวางใจในพระคริสต์ พระคริสต์เพียงพระองค์เดียว คือความรอดของผม และผมได้รับความมั่นใจว่าพระองค์ได้ทรงลบล้างบาปของผม และได้ทรงช่วยผมพ้นจากธรรมบัญญัติแห่งบาปและความตายแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้นจอห์นเวสลีย์ได้กลายเป็นหนึ่งในนักเทศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาเทศนากว่า 40,000 ครั้ง เนื้อหาส่วนใหญ่เน้นถึงเสรีภาพ ที่มาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์ จอห์นกล่าวว่าเขาได้เปลี่ยนความเชื่อของการเป็นทาสมาสู่ความเชื่อของการเป็นบุตร และในที่สุด เขาก็มีเสรีภาพ คำว่าเสรีภาพอาจจะเป็นคำที่สะท้อนชีวิตคริสเตียนได้ดีที่สุด คุณเองก็มีเสรีภาพเช่นกัน ดังนั้นจงปฏิเสธที่จะถูกพันธนาการอยู่ในอดีตของคุณ ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขา เขาจึงอธิษฐานให้พระเจ้า ทรงช่วยกู้เขา ในสดุดีบทที่108ข้อที่6เขาร้องทูลว่า ขอประทานชัยชนะโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และขอทรงตอบข้าพระองค์ เพื่อว่าผู้ที่พระองค์ทรงรักจะได้รับการช่วยกู้ การได้รับการช่วยกู้ ก็คือการได้รับเสรีภาพ เมื่อเผชิญความท้าทายดาวิดอธิษฐานว่า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายต่อสู้ข้าศึก เพราะความช่วยเหลือของมนุษย์นั้นไร้ค่า โดยพระเจ้า เราจะมีชัยชนะ ในกาลาเทียบทที่5ข้อที่1เปาโลสอนว่าเพื่อเสรีภาพนั้นเองพระคริสต์ จึงได้ทรงให้เราเป็นไท เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่น และอย่าเข้าเทียมแอก ของการเป็นทาสอีกเลย เสรีภาพที่แท้จริงมาจากพระเยซูคริสต์ เราไม่ได้เกิดมาอย่างเสรี แต่ต้องเกิดใหม่ เพื่อจะได้รับเสรีภาพ เสรีภาพแท้จริงพบได้ในชีวิตที่มีความเชื่อในพระคริสต์เท่านั้น เปาโลชี้ให้เห็นว่ามีสองวิถีทางในการดำเนินชีวิตก็คือ 1. ดำเนินในพันธนาการหรือ 2. จะดำเนิน ในเสรีภาพ เสรีภาพในพระคริสต์ก็คือสิ่งที่จอห์นเวสลีย์สัมผัสได้ในวันที่เขาไว้วางใจในพระองค์ ใจของเขาอบอุ่นอย่างประหลาด นี่คือวิถีทางแห่งสันติสุข ความชื่นชมยินดีและเสรีภาพ ความรักของพระเจ้าแผ่ขยายไปอย่างทุกคน ทุกชนชาติ อิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 24 กล่าวว่า พระเจ้าทรงปั้นเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ มนุษย์ทุกคนถูกสร้างและค้ำจุนโดยพระเจ้า ความรักของพระองค์ขยายจากอิสราเอล ไปสู่ชนทุกชาติ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง พระเจ้าทรงเชิญทุกประชาชาติให้มีส่วนในเสรีภาพและความรอด ดังนั้นจงหันมาหาเรา และรับความช่วยเหลือรับความรอด ทุกคนไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหน ชีวิตคริสเตียนก็คือชีวิตแห่งความเชื่อ เราไม่สามารถประพฤติเพื่อความรอด แต่เรารอดด้วยความเชื่อ กาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 6 ยืนยันว่า เพราะว่าในพระเยซูคริสต์การเข้าสุนัตก็ไม่มีผลอะไร และการไม่เข้าสุนัตก็ไม่มีผลอะไร แต่ความเชื่อที่แสดงออกโดยความรักต่างหากที่มีผล ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดู ว่ามีความล้มเหลวหรือความผิดพลาดได้ไหม ที่ยังคงผูกมัดคุณไว้ ให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตในทุกวันนี้ได้อย่างมีเสรีภาพ เมื่อคุณตระหนักว่าพระเยซูทรงทำให้คุณมีเสรีภาพแล้ว และทรงเป็นสันติสุขที่แท้จริงของคุณ เพียงคุณเชื่อในพระองค์ สิ่งนี้จะช่วยคุณออกจากสิ่งที่หน่วงรั้งได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รักเราขอบพระคุณที่โดยพระเยซู เราได้รับการปลดปล่อยจากบาปและความตาย และได้เป็นไทยอย่างแท้จริงในพระองค์ ขอบพระคุณที่ชัยชนะของพระคริสต์ไม่เพียงสำแดงในอดีต แต่ยังคงส่งผลในชีวิตของเราทุกวันนี้ และในวันหนึ่งทุกเข่าจะก้มกราบนมัสการ และทุกลิ้นจะประกาศด้วยความยินดีว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และความหวังในความจริงนี้ทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วนได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ